ข่าวด่วน เกิดเหตุลอบยิงนักธุรกิจ ภุชงค์ ภัทรตระกูล เจ้าของห้างสรรพสินค้าชื่อดัง เสียชีวิตที่จังหวัดระยอง
คุณผู้ชม
คุณพิมพ์ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
พิมพ์ เป็นไงบ้างวะ เจ้าหน้าที่กำลังชันสูตรศพพ่อฉันอยู่
แล้ว น้าแก้วล่ะคะ
แม่อยู่ในการอารักขาของตำรวจ คนร้ายพยายามจะฆ่าแม่ผม แต่พ่อผมพยายามไปช่วยแม่ผม ผมกับพ่อ เพิ่งจะปรับความเข้าใจกันได้ไม่นานเองอะ ครอบครัวผมเพิ่งกลับมา เพิ่งได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาได้แค่แป๊บเดียวเอง แล้วทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
คุณพิมพ์คุณพิมพ์ คุณใจเย็นๆนะคะ นี่ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ข้างคุณเสมอนะคะ
พี่พิมพ์
ไม่เป็นไรนะคะพี่พิมพ์
พี่พิมพ์ พ่อเป็นอะไรทำไมพ่อโดนยิงอ่ะใครทำพ่อ
นั่นน่ะสิ ตำรวจเขาว่ายังไงบ้าง รู้ตัวคนร้ายไหม
รู้ไหมคะว่าเป็นฝีมือใคร
สา แม่สาอยู่ไหน
คะ
พี่ถามว่าแม่สาอยู่ไหน
อยู่บ้านค่ะ โอ๊ยพี่พิมพ์
มากับพี่
พี่พิมพ์พี่พิมพ์จะไปไหนคะพี่พิมพ์
เราต้องไปหาคุณอภรแน่
รีบตามไปสิคุณ
พี่พิมพ์สา
ประพิษ ไม่ต้องตามไป
มันเรื่องอะไรอะแม่
เคยเกลียดเธอเท่าไร
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ